ที่สนาม PTT Stadium ครับท่านผู้ชมเชียงใหม่ FC เจอศึกหนักนะครับออกนอกบ้านมาเยือนทางด้านของ PTT ระยองนะครับ 11 คนแรกของเชียงใหม่วันนี้ไม่มี กองกลางคนสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นอดิศักดิ์กานูแล้วก็บอลพิรวิทย์นะฮะส่วนทางด้านของโบคานาบาโรนั้นก็ยังไม่หายจากการบาดเจ็บครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเชียงใหม่ FC นั้นมาเจอกับ PTT ระยองทีไรเนี่ยยังไม่เคยเอาชนะได้เลยนะครับ5ครั้งติดต่อกันแล้ว นัดแรกเจอกันที่700 ปีเราแพ้คาบ้านมา1-3ครับ เชียงใหม่ไม่ชนะนอกบ้านมา8นัดติดต่อกันแล้วนะครับมาดูว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง จ่ายมาลูกนี้เหยามาหาจังหวะอยู่แล้วครับคืนกลับมาฟิลิเป้ยิงลูกนี้ชนเสาครับแล้วกนสิทธิ์ซ้ำลูกนี้ข้ามคานนะโอ้โหเจ้าเกตนะฮะ ว่าลูกนี้เกือบนำเร็วครับเชียงใหม่ จากเตะมุมครับท่านผู้ชมสกัดไม่พ้นอันตรายมงสวนเข้ามาแล้วอ้าวเรียบร้อยครับโอ้โหเชียงใหม่นำจนได้ครับท่านผู้ชมนาทีที่7เท่านั้นนะฮะ แมนอภิวัฒน์เพ็งประโคนนะครับโดนบอลเป็นคนสุดท้ายครับโอ้โห เดี๋ยวดูภาพช้าครับ เนี่ยฮะ เปิดเข้ามาแล้วแนวรับของเจ้าบ้านนั้นสกัดไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เรามงสวนกลับเข้ามานะครับแล้วแมนสกิดบอลเปลี่ยนทางนิดเดียวฮะแต่ยังดีพอที่จะไหลเข้าประตูไป 1-0 ครับแมนยิงอีกแล้วนะครับนัดที่แล้วก็เพิ่งยิงนครปฐมมา ว่าดาวซันโวของเชียงใหม่นะครับอภิวัฒน์เพ็งประโคนครับ ฟรีคิกครับเจ้าบ้านโยนเข้ามาได้มงลูกนี้ข้ามคานไปแล้วครับมาชัยณรงค์ทาทอง โอ้โห ใหม่ครับเชียงใหม่เริ่มเล่นในความมั่นใจขึ้นนะครับหลังจากนำเร็วอภิวัฒน์เพ็งประโคน ชิงกลับมาได้แล้วครับคืนมากนสิทธิ์ยิงลูกนี้โอ้โหหลุดกรอบออกหลังไปแล้วครับแม่ปั่นด้วยเท้าซ้ายเกือบจะเสียบเสาไกล โอ้โห เอาแล้วครับลุยขึ้นมาทางขวาราชานนท์ มาแล้วแย่บอลได้ครับอาบูรุอัตตาราจ่ายมาแปลูกนี้โดนไม่เต็มเท้าสักเท่าไหร่ครับเชียงใหม่รอดตัวไปครับ เจ้าโน่ณัฐพลสุขชัยไปเสียบอลเมื่อสักครู่นี้ เชียงใหม่ลำเลียงบอลขึ้นมาแต่เล่นกันหลวมไปหน่อยโดนฉกครับท่านผู้ชมแล้วเขายิงลูกนี้โดนไม่เต็มเท้าครับชัยณรงค์ทาทองอีกแล้ว โอ้โหจากจังหวะที่โกรันซูเบร่าโดนฉกไปแล้วครับ มาครับอเล็กจ่ายมาชัยณรงค์ทาทองยิงลูกนี้โอ้โหคนนี้นี่หลายครั้งแล้วนะฮะในครึ่งแรกครับ ชัยณรงค์ทาทองครับมา อาบรูอัตตาราโยนลูกนี้มงสกัดออกมาครับเขายิงสวนลูกนี้โดนไม่เต็มเท่าไหร่เลยครับแม่เราสกัดไว้ได้ครับอนุวัฒน์นะครับยิงเข้ามา จากเตะมุมครับท่านผู้ชมแล้วก็เป็นชัยณรงค์ทาทองเอาจนได้ครับ1-1ครับเจ้าบ้านตีเสมอได้ครับนาที ปาด โอ้โหนี่รูปร่างสูงใหญ่นะชัยณรงค์ทาทองก่อนหน้านี้เจ้าตัวมีโอกาสหลายต่อหลายครั้งครับสุดท้ายมาเอาจนได้จากลูกโหม่งลูกนี้ เราเสียประตูจากลูกตั้งเตะอีกแล้วแหละครับมาเชียงใหม่ โอ้เจ้าบ้านกลับมาได้ภายในครึ่งแรกนั่นแหละครับอเล็กยกข้ามมาแล้วครับมาโกรันซูบาร่าเอาไม่อยู่อเล็กยังไปได้ครับท่านผู้ชมอเล็กลากขึ้นมาอเล็กแทงมาทางขวานะครับลูกนี้ราชนนท์เปิดเข้าไปตวัดยิงลูกนี้ข้ามคานครับโอ้โหเกือบไปเชียงใหม่ เกือบจะตามหลังครับเป็นอนุวัฒน์นะครับยิงลูกนี้ แล้วเขาได้ซัดอีกทีเกือบจะเสียบโคนเสาครับเป็นอเล็ก ว่าไกด์บอลชัยต้องปัดออกหลังไปเสียสมาธิท้ายเกมในครึ่งแรกครับเชียงใหม่ จบ 45 นาทีนี่มีเหนื่อยเหมือนกันครับเชียงใหม่เสมอกันอยู่1-1ครับโอ้เกือบจะโดนหลายต่อหลายครั้ง ดูต่อในครึ่งหลังเลยครับสถานการณ์ยังเรียกว่าเท่ากันอยู่จากเตะมุมครับสหรัฐปองสุวรรณเปิดเข้ามา มงลูกนี้ข้ามคานไปแล้วครับมาฟิลิเป้เฟอร์เรรา ยังได้อยู่ครับสหรัฐปองสุวรรณ เจ้าปลื้มโยนเข้ามาแมนพักอกไว้แล้วยิงสวนเลยฟิลิเป้ไปตรงผู้รักษาประตูรูปหล่อของ PTT ครับ บุญเกียรตินะหรือว่าเจ้าตีนะ เอาแล้วครับ จ่ายมาลูกนี้หลุดไปแล้วครับผู้ชมแล้วขึ้นมาเติมครับสราวุธยิงลูกนี้ข้ามคานไปครับโอ้จังหวะเติมของเจ้าบ้านเลยครับเกือบจะนำมาใหม่ครับ ทางขวาได้โยนครับท่านผู้ชมแล้วอ้าวเป็นชัยณรงค์ทาทองคนเดิมครับโอ้โห เหมาคนเดียว2ประตูครับวันนี้ มา ลูกมงอีกแล้วครับชัยณรงค์ทาทองครึ่งแรกเจ้าตัวมงจากเตะมุมครึ่งหลังมงจากลูกโยนทางด้านกลับขวาครับ โอ้โห เบิ้ลเลยครับวันนี้ศีรษะทั้ง2ลูกครับชัยณรงค์ทาทอง ฟรีคิกครับท่านผู้ชมเฟลิเป้เฟเรร่ากดเต็มแรงลูกนี้บุญเกียรติต้องตามมาคว้าอีกทีครับมา เอาแล้วครับได้หลุดขึ้นมาโกชิโอคุโบะ โกชิยิงลูกนี้หลุดเสาไกลออกไปครับโอ้โหมิดฟิลด์ชาวญี่ปุ่นเปลี่ยนตัวลงมาเกือบจะซัดนำหมดเวลาการแข่งขันครับท่านผู้ชมเชียงใหม่แพ้ทางต่อไปนะวันนี้โดน PTT เฉือนอีกแล้วครับ2-1นะครับมาแล้วก็ไม่ชนะใครนอกบ้านติดต่อกันไปนัดที่9เข้าไปแล้วครับสู้ต่อไปครับพยัคฆ์ล้านนาไปฟังบทสัมภาษณ์หลังเกม
We score first. After we score, we make difficult ourselves, mental, psychological down. That's why make difficult.
ครับก็วันนี้อย่างที่เห็นว่าเราเป็นฝ่ายออกนำก่อนไปได้ตั้งแต่ 6-7 นาทีแรกครับแต่หลังจากนั้นไม่ใช่เขาที่มากดดันทีมเรากลายเป็นทีมเราเองที่ทำสร้างปัญหาให้ทีมของตัวเองคือไม่ <coughs> มีเกมรุกที่ต่อเนื่องกลับกลายมาเป็นตั้งรับเยอะเกินไปครับ
I think this means not strong enough mentality. Our player must be strong more.
ก็ในเรื่องของสภาพจิตใจของผู้เล่นเราก็ต้องแข็งแกร่งกว่านี้ครับถ้าจะไปข้างหน้ามากขึ้นครับ
We today not aggressive, not cannot show spirit. Sorry about this, but next home game, I'm sure we won't fight more. We must show more spirit.
ครับก็ขอโทษด้วยสำหรับเกมนี้ที่เอาแต้มกลับไปฝากคนเชียงใหม่ไม่ได้ครับแต่เดี๋ยวเกมหน้าก็จะพยายามจะทำให้ดีขึ้นเอา3แต้มให้ชาวเชียงใหม่ให้ได้ครับ
ก็ต้องขอบคุณทุกฝ่ายนะครับ ทั้งฝ่ายเทคนิคช่วยข้อมูลในการแก้ไขทีมที่ผ่านมานะครับ แล้วก็กับเกมที่เราจะเล่นในเกมนี้แต่ละนัดนะครับ ขอบคุณแฟนบอลที่เป็นกำลังใจให้เราตลอด แล้วก็ขอบคุณ ทุกฝ่าย ทุกคนเด็กๆที่ช่วยกันเล่นจนทำให้เราชนะได้วันนี้ ประสิทธิภาพของทีม มาจากการที่เรา <coughs> มีข้อมูลนะครับ แล้วก็เราก็มาปรับใช้กับเด็ก และเด็กก็ทุ่มเทในการเล่นก็ดีใจครับที่เขาประสบความสำเร็จในวันนี้ครับ